ท้าทุกคน อยากให้ทุกคนเอาไอเดียนี้ไปปฏิบัติ เพราะว่ามันมีประโยชน์มาก สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้กระผมอุ๊ชิตับ Channel เป็นชื่อช่อง YouTube ของผมครับวันนี้ผมมีไอเดียที่จะมา ชวนเพื่อนๆทุกคนเนาะชวนเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย หรืออยู่ต่างประเทศต่างแดนก็แล้วแต่ วันนี้ผมชวน พ่อแม่พี่น้องทุกคน มาเขียนทามไลน์รายวันเรา คุณอาจจะเอาไปลง Facebook อ่าหรือไม่ก็ลงเป็นข้อความส่งไปให้เพื่อนพี่น้องทางไลน์หรือจะเป็น Twitter หรือจะลงโซเชียลอะไรก็แล้วแต่ วันนี้ ผมมีไอเดีย ตอนนี้คือ ไปไหนมาไหนมันมีความเสี่ยงทั้งนั้นพ่อแม่พี่น้อง แต่ การที่ผมมาชวนเพื่อนๆนี่มาลงไทม์ไลน์หนึ่งกันพลาดกันลืม อ่ะ วันนี้เราไม่มีเชื้อเราลงไปเลยพี่น้อง เราลงไทม์ไลน์ไปเลยว่าวันนี้เราไปอะไรมั่ง อ่ะอย่างวันนี้ผมทำงานผมไปที่ไหนมั่งผมเดินไปไหนมั่งผมก็จะเขียนไทม์ไลน์ส่วนผมจะลงใน Facebook อ่าว่าวันนี้วันที่นี้ผมลงใน Facebook แต่ เพื่อให้มีประโยชน์ผมจะท้า ท้าเพื่อน ท้าเพื่อนผม แล้วก็ท้าทุกคน อยากให้ทุกคนเอาไอเดียนี้ไปปฏิบัติเพราะว่ามันมีประโยชน์มาก วันนี้ผมท้า เจ้าน้องก้องตุง ก้องตุงครับเจ้าน้องก้องตุงพี่ขอท้าเอง วันนี้ไทม์ไลน์เองไปไหน เองเขียนลงมาเลย list รายการมาเลยลง Facebook ลงอะไรก็ได้ วันนี้พี่จะทำไทม์ไลน์เขียนลงใน Facebook ของพี่ชื่อ Facebook อุ๊ชิตับ คิดนอกกรอบสู่ไอเดีย ว่าวันนี้พี่ทำอะไรมามั่งไปไหนมั่ง อ่ะไทม์ไลน์ในวันนี้แล้วพี่ขอท้าก้องตุงก้องตุง ถ้าคิดว่าคลิปของพี่นี่มีประโยชน์ก้องตุงเขียนไทม์ไลน์แล้วก็ก้องตุงก็ ท้าเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มของก้องตุง ทำแบบนี้ ผมว่าไอเดียนี้มันมีประโยชน์กับทุกคนไทม์ไลน์ต่อไปไทม์ไลน์นี้ มันจะ เป็นที่ติดตามของเราแล้วก็ จะรู้ว่าเราไปไหนมาไหนมั่งมันจะมีความเสี่ยงไหมแล้วก็มีประโยชน์กับ คนต่อๆไปเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าเราทำลายมีความเสี่ยงไหมไปไหนมาไหนมั่ง ผมขาของตุงอย่าลืมนะกองตุงอ่า แล้วก็ท่านผู้ชมที่ดูคลิปผมถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์ก็เอาคลิปนี้ไปทำแบบไปเลียนแบบไปทำก็ได้ท้าเพื่อนๆท้า คนในครอบครัวหรือคนที่คุณรู้จัก เอาไทม์ไลน์มาลง Facebook ลงโซเชียลกัน กันลืมพี่น้องและมันมีประโยชน์มากๆวันนี้อุ๊ชิตับขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมนะกองตุงพี่ขอท้าเองไทม์ไลน์วันนี้เองไปไหนส่วนไทม์ไลน์พี่วันนี้ พี่จะเขียนลงใน Facebook ของพี่อุ๊ชิตับ คิดนกกรอบสู่ไอเดียวันนี้ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ